ผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดวันนี้นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากคุณผู้ชมว่าด้วยความต่าง พุทธ กับพราหมณ์ เป็นการนำข้อคิด สะกิด ตรงประเด็น <laughs> คือเรื่องความต่าง ระหว่าง พุทธศาสนา กับ ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู หรือจะเรียกว่าเป็นความต่าง ระหว่าง พุทธแท้ๆกับพุทธ ที่ปะปน <laughs> ปะเปื้อนด้วย ลัทธิอื่นๆ เป็นการ เจียระไน <laughs> เจียระไนพุทธ ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นการชี้เห็นว่า พุทธแท้ๆ เป็นอย่างไร พุทธเทียมๆ เป็นอย่างไร <laughs> นี่คือ สาระสำคัญที่ต้องการที่จะสื่อไปยัง ท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ นี่เป็นการพูด ว่าด้วยความต่างพุทธพราหมณ์ครั้งที่ 6 คราวนี้ จะพูดเรื่อง อบายภูมิ จะเป็นการชี้เห็นถึงว่า อบายภูมิ ตามหลัก พุทธะแท้ๆเป็นยังไง แล้วตามหลักของลัทธิอื่น เป็นอย่างไร ก่อนอื่นอยากจะเน้นตรงนี้ว่าพุทธแท้ๆนั้น เป็นเรื่องของอนัตตา ตรงข้ามกับ พราหมณ์หรือฮินดู ซึ่งเป็นเรื่องของอัตตา <laughs> นี่มัน ตรงข้ามกัน อย่างเด่นชัด เหมือนกับหน้ามือกับหลังมือ ต่างยังไง กลางวันกับกลางคืน ต่างยังไง <laughs> พุทธกับพราหมณ์ ก็ต่างอย่างนั้น ทีนี้ ก่อนที่จะไป อธิบายให้ละเอียดเรื่องของอบายภูมิ ขอเน้นก่อนว่า คำสอนของพุทธศาสนานั้นเป็นคำสอนที่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วสามารถที่จะ ศึกษาทดลองพิสูจน์ ให้เห็นด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่นบอก <laughs> ไม่ต้องไปอาศัยผู้อื่นชี้แนะ การที่ไปอาศัยผู้อื่นบอกว่าอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วเราไม่สามารถที่จะ สัมผัสด้วยตัวเอง อันนั้นมันกลายเป็นเรื่องความเชื่อ ไม่ใช่หลักของพุทธศาสนา หลักพุทธศาสนานั้นจะต้องอิงหลัก ที่ทุกท่านได้ยินได้ฟัง แล้วก็ได้สวด ได้ท่องได้จำอยู่เสมอ นั่นคือบท สวากขาโต <laughs> บทสวดเจริญธรรมคุณนะบอกว่า สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว พระธรรมนั้น มีข้อที่จะพิสูจน์อยู่5 คำ <laughs> เอาคำ5 คำเนี่ยไปพิสูจน์ ว่าพระธรรมนั้นเป็นธรรมของพุทธองค์หรือไม่ หรือเป็นธรรมของผู้อื่น <laughs> ธรรมของพระองค์นั้นมีข้อสังเกตอยู่5 คำ คำแรกคือสันทิติโก สันทิติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง สันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ต้องเห็นด้วยตนเอง ไม่ใช่คนอื่นบอก ถ้าคนอื่นบอก อย่าเพิ่งเชื่อ ตามหลักกาลามสูตร <laughs> คำที่สองก็คือว่าอากาลิโก อากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ ไม่จำกัดกาล ธรรมของพระองค์ ปฏิบัติได้ แล้วให้ผลโดยไม่จำกัดเรื่องเวลา ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้ แล้วก็เห็นผลได้ทันทีที่ตนเองศึกษาและปฏิบัติ เห็นไหม นี้เป็นคำที่สอง คืออากาลิโก ถ้าเป็นการ ปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติชาตินี้ เห็นผลชาติหน้าอย่างนั้นไม่ใช่ธรรมของ พุทธองค์ <laughs> เพราะเป็นเรื่องของการจำกัดกาลนะครับ คำที่สามคือเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด เมื่อเราศึกษาและปฏิบัติแล้วเห็นแล้วเราสามารถที่จะประกาศ เชิญชวนผู้คน ให้มาดู ด้วยตนเอง ท่านอยากดูอยากรู้อยากเห็น ลองมาดูสิ ลองมาศึกษาลองมาปฏิบัติดูสิแล้วท่านก็จะเห็น <laughs> นี่คำว่าเอหิปัสสิโก คำต่อไปคือคำว่า โอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เมื่อเราศึกษาแล้วเห็นแล้วแล้ว นำมาใส่ตัวเราเองได้ด้วยตัวเราเอง <laughs> เห็นไหม คำสุดท้ายคือคำว่า ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ ผู้รู้ พึง รู้ได้เฉพาะตน <laughs> เป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตน คนที่มีสติปัญญาเท่านั้นแหละจึงจะสามารถรู้ได้เห็นได้ นะยกเว้นคน บ้าใบ้คนมีสติไม่สมประกอบ อันนั้นอาจจะไม่สามารถเห็นได้เห็นไหมเห็นไหมเพราะนั้นเรื่องของอบายภูมิ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เรา เห็นได้ ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไป เชื่อคนอื่น <laughs> แล้ว ที่สำคัญยิ่งคือว่า หลักพุทธะทั้งหมด ที่จะสามารถที่จะศึกษาได้แล้วก็เห็นได้ตัวเองเนี่ยอย่าลืมว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของ อนัตตาคือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วก็เกิดขึ้น อาศัยเหตุปัจจัยแล้วตั้งอยู่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วดับไปมันเป็น วัฏจักรแบบนี้นี่คือเรื่องของอนัตตา ส่วนเรื่องของพราหมณ์และฮินดู หรือถึงลัทธิอื่นๆ เป็นเรื่องของอัตตา คือเป็นเรื่องที่เป็นตัวเป็นตนที่ถาวร ตัวตนสูงสุด ของพราหมณ์นั้นก็คือเรื่องของปรมาตมัน เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่ง <laughs> เป็นแล้วว่า เรื่องของอบายภูมิ จะอาศัยหลักอันนี้ เป็นข้อวิเคราะห์เป็นข้อพิสูจน์ ให้ท่านเห็นว่าอะไรคือพุทธ อะไรคือพราหมณ์ <laughs> เอามาดูเรื่องอบายภูมิ มันจะมีอยู่4ภูมิ <laughs> ภูมิแปลว่าที่เกิด หรือ ภพชาติก็ว่าได้ อบายภูมิก็คือภพชาติของอบาย หรือแหล่งกำเนิดที่เกิดของอบาย ไปดู ทั้งสัตว์นรก เปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นหลักพุทธธรรมจะต้อง เป็นสันทิฏฐิโก คือศึกษาและปฏิบัติ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อย่าลืมจะต้องเป็นสันทิฏฐิโกเท่านั้นจึงจะเป็น พุทธศาสนา <laughs> ถ้าไม่สามารถเห็นด้วยตนเองได้ไม่ใช่ เป็นเรื่องของลัทธิอื่น <laughs> เป็นเรื่องของศาสนาดั้งเดิม สมัยเก่ากึก ตั้งแต่พุทธกาลย้อนไปถึงก่อนพุทธกาลนน เขาสอนกันอยู่ก่อน นั่นคือเรื่องของลัทธิอื่น มาดู สัตว์นรก สัตว์นรก ที่มันจะเกิด ที่ไหน <laughs> เกิดในกายอันวายาวหนาคืบนี้ ไม่ได้ไปเกิดที่อื่น ดูภายใน อย่าลืมว่าหลักพุทธธรรมนั้นจะต้องศึกษาภายใน ภายในกายอันยาววาหนาคืบนี้ ไม่ใช่ไปศึกษาด้านนอก <laughs> นะ สัตว์นรก มันหมายถึงที่ไม่เจริญ ที่มันมีภาวะแห่งความร้อนรน ภาวะแห่งความเผาไหม้ หมายถึงจิต จิตที่ถูกราคะโทสะ เผาไหม้ ถูกไฟภายในเผาไหม้ ไฟคือราคะ ราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะ ไฟสามกองใหญ่ๆเนี่ยเผารนจิตใจเมื่อใดเมื่อนั้นเกิดเป็นสัตว์นรก เห็นไหม ไปดูเวลา คนโมโหโทโสสิ <laughs> โมโหโทโสเมื่อไหร่อยากเห็นหน้าตาสัตว์นรก ไปส่องกระจกดู <laughs> เอ้าเกิด ตัวราคะครอบงำจิตใจเมื่อไหร่ มันกระสับกระส่าย วุ่นวายภายในจิต ไม่สามารถที่จะสงบสุขได้ นั่น เกิดเป็นสัตว์นรกขึ้นมาฉับพลัน <laughs> เห็นไหมเห็นไหม นี่คือสันทิฏฐิโก ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง นี่สัตว์นรกเกิด ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มันเห็นอะไรแล้ว มันไปยึดมั่นถือมั่น เกิดความทุกข์ ทับถมจิตใจนั่นแหละ สัตว์นรก สัตว์นรก สัตว์นรกเกิดแล้ว <laughs> ไปดู ของพราหมณ์บ้างของพราหมณ์สัตว์นรกจะต้องไป เกิด ในโลก ใต้ดิน <laughs> อยู่ที่พิภพใต้ดิน นรก มหานรก อเวจีมหานรก อันนั้นนรกของลัทธิพราหมณ์ เป็นความเชื่อดั้งเดิม ที่ สัตว์ ทำบาปกรรม มากมายแล้ว ตายจาก ร่างมนุษย์ ไปเสวยบาปกรรม ที่นรกภูมิ มียมบาลเป็นผู้ดูแล เอาหอกทิ่มแทง ฆ่าฟันโอ้โหในนั้นมีทั้ง อีแร้งอีกามีทั้งต้นงิ้วใหญ่ นั่นคือ สัตว์นรก ในลัทธิอื่น เขาสอนกันอยู่ก่อน บอกแล้วว่าเขาสอนกันอยู่ก่อน ไม่ใช่สิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ ยืนยันว่านรกแบบนั้นเป็นเรื่องของอัตตา ไม่ใช่คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> นี่ความต่างเรื่องของ สัตว์นรกระหว่างพุทธพราหมณ์ไปดูความต่างของเปรต ระหว่างพุทธกับพราหมณ์เปรต ทางพุทธหมายถึงจิต เกิดความ กระหายอยาก อยากรู้จักจบ อยากรู้จักพออยากรู้จักสิ้นสุด จิต คราวใดครั้งใดเกิดความละโมบโลภมาก เห็นสิ่งโน้นเห็นสิ่งนี้เห็นสมบัติผู้อื่นก็อยากจะได้เป็นของเรา ได้5อยากได้10ได้10อยากได้100ได้100อยากได้พันได้พันอยากได้หมื่นได้หมื่นอยากได้แสนได้แสนแล้วอยากได้ล้านได้ล้านอยากได้เป็นสิบสิบล้าน ขอให้มือยาวสาวได้สาวเอา จะเป็นสมบัติแก้วแหวนเงินทองของใครก็ไม่สนใจ ขอให้หามาได้ เป็นคนที่มีละโมบโลภมาก มีบ้านหลังหนึ่งไม่พออยากจะมี5หลัง10หลังมีเมืองเมืองหนึ่งไม่พออยากจะได้เมืองทั้งโลกมาเป็นของตนเองนี่คือภาวะของจิตที่เป็นเปรต เห็นไหม โบราณได้เขียนภาพเปรตเอาไว้บอกว่า ท้องมาเริ่มท้องมาเริ่มปากเท่ารูเข็ม นั่นหมายความว่าปากเท่ารูเข็มกินเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มท้อง นั่นคือเปรียบเทียบ มองภาพแบบนั้น อันนี้ อยากจะดูหน้าตาเปรต ก็ไปดูเวลาใดจิตมันละโมบโลภมาก เกิดขึ้นภายในกระแสจิต นั่นแหละ เปรต เกิดขึ้นแล้ว <laughs> นี่เปรตในทางพุทธะ ท่านสามารถเห็นได้ด้วยตนเองไหมล่ะ สันทิติโกไหม มันเป็นสันทิติโกไหม ดูด้วยตัวเองสิว่าตัวเองเกิด ความกระหายอยาก เกิดตัณหา มากมาย ตัณหาคือความทะยานอยากไร้ปัญญามากำกับนั่นแหละ คือภาวะของเปรตเกิดขึ้นแล้วในจิต เกิดจากตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายได้สัมผัส มันเกิดทั้งนี้ เปรตเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของคนเป็นๆไม่ใช่คนตาย <laughs> นี่คือเปรตแนวของพุทธะ ต่อไป ไปดูเปรตในแนวของลัทธิอื่น ที่เป็นพวกยึดถืออัตตา เปรตพวกลัทธิอื่นก็แบบเดียวกันกับสัตว์นรก ทำบาปกรรม ในโลกมนุษย์ แล้ว ตายไปเป็นผีเรียกว่าผีเปรต สูงเท่าเสาไฟฟ้า ลิ้นยาวมือยาว ท้อง ใหญ่โต เท่า กองเพลปากเท่ารูเข็ม เขาเขียนภาพโบราณเขียนภาพไว้อย่างนั้น มีประติมากรรมเยอะแยะให้เห็นแบบนั้นนั่นคือเปรตในแนวคิดของลัทธิอื่น ไม่ใช่ของพุทธ พุทธอยากดูเปรตให้ดูภายในจิต เมื่อใดเกิดความโลภนั่นเปรต เกิดขึ้นแล้ว <laughs> เห็นไหม นี่คือความต่างเปรตระหว่างพุทธพราหมณ์ ต่อไป ไปดูอสุรกาย อสุรกายของพุทธ อสุระ หมายถึง ความ ขลาด ความเขลา ความ หวาดกลัว <laughs> อสุรกายแปลว่าหมู่ กายแปลว่าหมู่ อสุระหมายถึงขี้ขลาด จิตคราวใดที่มัน ขี้ขลาด <laughs> หวาดกลัวแม้กระทั่งจิ้งจก หวาดกลัวแม้กระทั่งกิ้งกือ หวาดกลัวแม้กระทั่งตุ๊กแก หวาดกลัวแม้กระทั่งความมืด ลงจากบ้านเวลาค่ำมืดแล้วขาสั่น กลัวผีหลอก <laughs> ผ่านต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ได้ กลัวผีหลอกมันมาหลอกหลอนตามต้นไม้ในยามค่ำคืน จิตภาวะจิตเมื่อใด ขี้ขลาด ขลาด ไม่มีความกล้าแม้แต่น้อยนิด <laughs> จิตเกิดความขี้ขลาดคราวใด เมื่อนั้น เกิดเป็นอสุรกายใช่ไหม อันนี้ก็เอาหลักสันทิฏฐิโกไปดูได้ ไปดูเวลาใด จิตเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาโดยไร้เหตุไร้ผลนั่นแหละคือผีอสุรกายเกิดขึ้นภายในร่างกายนี้แล้ว เห็นไหม เห็นไหม นี่ เป็นปัจจตังไหม ผู้รู้สามารถดูได้ตนเองไหม <laughs> เป็นอากาลิโกไหม มันเป็นทั้งหมด เป็นทั้งสันทิฏฐิโก เป็นทั้งอากาลิโก อันนี้คืออสุรกายในแนวของ พุทธศาสนา ส่วนอสุรกายในแนวของ ลัทธิอื่น พวกยึดถืออัตตา ก็จะกลายเป็นผีอันเดียวกัน เป็นผีที่มัน ออกจากร่างของ สัตว์ ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วมันไป อาศัยภพภูมิอื่น หรืออาศัยแม้กระทั่ง ต้นไม้แล้วหลอกหลอนผู้คน มันไปเป็นผีชนิดหนึ่งที่ไปหลอกหลอนผู้คน <laughs> เรียกผีอสุรกาย นั่นแหละคือ อสุรกาย ในลัทธิอื่น อสุรกายในศาสนาดั้งเดิมคือพวกพราหมณ์หรือฮินดู มันเป็นเรื่องภายนอก เป็นอสุรกายที่อยู่ภายนอก ไม่ใช่เรื่องภายในจิต มันต่างกันกับ อสุรกาย ของพุทธศาสนา นี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง <laughs> สุดท้าย ไปดูความต่าง ของภูมิสัตว์เดรัจฉาน คำว่าสัตว์เดรัจฉานแปลว่า ผู้ที่โง่ <laughs> ผู้ที่โง่ ขาดสติปัญญา ไปดูง่ายๆของสัตว์ ไปดูวัวควาย วัวควาย ใครจะจูงไปไหนก็ได้ จะจูง เข้าป่าเข้าดง แม้กระทั่งจูงไปเข้าโรงฆ่าสัตว์ มันก็ไม่มีปัญญาที่จะไป ขัดขืนหรือโต้แย้ง นี่คือ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉาน ในแนวพุทธหมายถึงจิตที่โง่ จิตที่โง่ ขาดสติปัญญา ใครมาว่าอะไรก็เชื่อหมด เชื่อแบบตะพื้ตะพือ <laughs> ใครมาแนะนำอะไร ใครมาชี้แนะอะไร เป็นว่าอื้ออไปหมดเลย ขาดการยั้งคิด ขาดพินิจพิจารณา ขาดการไตร่ตรอง ขาดความรอบคอบ นี่ เมื่อใดขาดสติปัญญาอย่างนี้ นั่นแสดงว่า จิตนั้น เป็นภูมิ สัตว์เดรัจฉาน <laughs> ไม่มีความรู้เลย ไม่มีสติปัญญาเลย นี่คือภูมิสัตว์เดรัจฉานในแนวของพุทธะ แต่ภูมิสัตว์เดรัจฉานในแนวของ ลัทธิอื่น ซึ่งเป็นพวกยึดถืออัตตา จะเอา วิญญาณของคนที่เชื่อกันว่าตายแล้ววิญญาณออกไปแล้วก็ไปเกิด ในภพอื่น เช่น บาปหนา บางท่านบอกว่ามันเคยฆ่าหมู ตายไปแล้ว <coughs> มันเคยฆ่าหมูก่อนตายมันร้องเสียงหมู <coughs> แล้วมีหนำเกิดเป็นหมูอีก มันเคยฆ่าวัวฆ่าควายตายแล้วไปเกิดเป็นวัวเป็นควาย อย่างนี้เป็นต้น นี้คือภพภูมิสัตว์เดรัจฉานในแนวของลัทธิอื่น ไม่ใช่ในแนวของพุทธศาสนา การที่บอกว่าทำบาปกรรมแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นมันเป็นเรื่องหลังตายแล้ว หลังตายแล้วนั้นมันไม่อาจที่จะเอามาเป็นหลักสันทิฏฐิโกได้ นั่นมันเป็นคำสอนของศาสนาดั้งเดิม พุทธศาสนาก็ไม่ไปโต้แย้ง พุทธศาสนา สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงไปเสียเวลาในการโต้แย้งพวกเขา ท่านเชื่ออย่างนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน สัตว์เดรัจฉานท่านเชื่อว่าทำกรรมแล้วไปเกิดเป็น สัตว์ต่างๆภพภูมิต่างๆก็เป็นเรื่องของท่านแต่ พระองค์ไม่ว่าอย่างนั้น พระองค์ตรัสว่าสัตว์เดรัจฉานมันหมายถึงภาวะของจิตที่มันโง่งมงาย ขาดหลักการและเหตุผล ดูได้ภายในจิต ของคนที่ขาดสติปัญญา ใครพูดอะไรเชื่อหมด นั่นแหละ คือภาวะของสัตว์เดรัจฉานปรากฏอยู่ในจิตของคนเป็นๆนี่ <laughs> นี่คือ ข้อแตกต่างเรื่องของอบายภูมิ ว่าด้วยสัตว์นรก เปรต อสุรกายและสัตว์เดรัจฉานมีข้อแตกต่างกันอย่างนี้ระหว่างพุทธะ กับพราหมณ์เป็นข้อคิดจิตใจวันนี้ฝากคุณผู้ชมไป ตรองดู <laughs> นี่คือ สารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม